สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถแม่เหล็กนะครับเป็นรถแม่เหล็กขนาด 20 ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะนี่นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถแม่เหล็กนะครับของยี่ห้อ KOBELCO นะครับแน่นอนสีสันสีฟ้าสดใสแบบนี้นะฮะก็จะเป็นของยี่ห้อ KOBELCO นะครับแล้วก็รุ่นของเขาเนี่ยก็จะเป็น SK210 LCD Mark 6 นั่นเองนะครับนี่นะฮะ สวยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถแม่เหล็กที่มาจากญี่ปุ่นเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะจานแม่เหล็กของเขาเนี่ยก็จะเป็นจานแม่เหล็กเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูสภาพจานแม่เหล็กของเขากันก่อนนะครับนี่นะฮะ หนาตึ๊บนะฮะแม่เหล็กญี่ปุ่นนะครับเหล็กนี้หนามากนะครับแผ่นนี้ถ้าเทียบกับมือผมนี่ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับนี่นะฮะ สวยนะครับจานแม่เหล็กถือว่าสวยนะครับเป็นแม่เหล็กเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่นะฮะจานแม่เหล็กญี่ปุ่นแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อแยกข้างนอกจากญี่ปุ่นนะฮะหัวหนึ่งเนี่ยตกประมาณ 8-9 แสนเลยนะครับแพงมากๆนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ติดมาให้จากโรงงานแบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะฮะในส่วนของ boom arm ก็สวยหมดนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะฮะเขาเป็น track แบบใบเรียบนะครับผมเป็น track แบบใบเรียบนะซึ่งถ้าเกิดลูกค้านะครับเอาไปใช้งานที่เป็นพื้นที่ปูนนะฮะในโรงงานหรือว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ถนนหรือว่าปูนเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่า track เรียบแบบนี้นะฮะเวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งรอยนะครับเหมือนตีนตะขาบนะครับจะเป็นการ save แผ่นปูนของเรามากยิ่งขึ้นเข้าไปนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของช่วงลงช่วงล่างเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะครับเนี่ยนะฮะตามสไตล์รถตักที่รถตักรถขุดที่ใช้งานในโรงงานนะฮะสภาพช่วงล่างเนี่ยก็จะสวยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยได้โดนดินนะฮะก็จะสวยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนิดนึงนะฮะนี่นะครับด้านข้างก็จะมีช่องเก็บของตัวนี้มาให้นะครับตามสไตล์รถขุดญี่ปุ่นนะครับ นี่นะฮะ ด้านบนสวยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูช่วงมอเตอร์สวิงกับตัวแพ control กันนิดนึงนะครับ นี่นะ แห้งสวยดีมากๆเลยนะไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวสายไฮดรอลิกแล้วก็ตัวแพเลยนะครับนี่ฮะสวยมากนะครับ นี่นะ ด้านบนสวยนะครับแล้วก็พวกแผงวงจรไฟของชุดแม่เหล็กของเขาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกแบบมาดีนะเขาจะปิดทุกส่วนของตัวแผงวงจรเนี่ยไม่ให้มีฝุ่นหรือว่าฝนเนี่ยเข้าไปโดนได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะก็ติดไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะฮะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับรถขุดของพวก200 Mark 6ทั่วไปเลยนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi 6D34 นะครับเนี่ยนะฮะเวลาหาอะไรเนี่ยก็ง่ายนะครับเทียบกับรถขุดบ้านเราได้เลยนะครับพวก Mark 6เนี่ยเทียบได้เลยนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์สวยมากนะครับสภาพฝาโครงฝาเครื่องผนังเครื่องหลังคาเนี่ยฮะมาสวยมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับรอยสนิมเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของรถที่ใช้งานในโรงงานนะครับพวกสนิมเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับผมนี่นะเดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับ โอเคนะฮะด้านหลังบูมสวยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับเดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกกันต่อนะครับ นี่นะ สีสันเนื้อตัวนะครับบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะฮะเนื้อตัวนี่เนียนเลยนะครับตัวนี้นะฮะด้านข้างเนี่ยก็จะตีตา SK210 แบบนี้นะฮะและก็ที่สำคัญช่วงล่างของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างยาวพิเศษด้วยนะครับตามรหัส LC เลยนะฮะ LC เนี่ยก็จะบ่งบอกถึงช่วงล่างของรถขุดนะฮะที่เป็นช่วงล่างใหญ่ยาวพิเศษนะครับตัวนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อใช้งานเฉพาะกับรถที่มีน้ำหนักเยอะเท่านั้นนะครับพวกรถแม่เหล็กเนี่ยก็จะใช้เป็นช่วงล่าง LC นะครับแล้วก็เป็นพวก รถขุดบูมยาวก็จะใช้ช่วงล่าง LC เช่นกันนะครับเพิ่ม balance ให้ตัวรถนะครับนี่นะฮะ เปิดมานะฮะก็เจอกับปั๊มวางเป็นแนวนี้เลยนะครับสภาพปั๊มเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งดีมากๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับ สวยนะครับปั๊มนะครับ นี่นะครับ สวยนะตัวนี้นะครับถือว่าเป็น Mark 6ที่มาสภาพสวยมากๆเลยนะฮะนี่นะครับด้านหลังก็จะตีตา KOBELCO แบบนี้นะครับ หล่อนะหล่อนะ เนื้อตัวเนี่ยสวยนะครับเดี๋ยวมาดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะฮะ นะครับ แผงหม้อน้ำก็จะหน้าตาประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของเจนแม่เหล็กของเขาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะอันนี้เป็นชุดเจนแม่เหล็กของเขานะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะเขามีตัวสลับวาล์ว control ตัวนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับเผื่อถ้าเกิดหน้างานนะฮะโรงงานลูกค้าเนี่ยมีคนขับหลายคนนะฮะก็สามารถมาสลับวาล์ว control ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าบางทีคนขับบ้านเรานะฮะก็จะถนัดการขับเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับบางคนนะฮะการขับการสวิงของเขาเนี่ยเขาจะถนัดการสวิงโดยการผลัก control ไปหน้าหลังนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ถนัดสวิงด้วยการสวิงไปซ้ายขวาแบบนี้นะครับก็สามารถเลือกปรับได้นะไม่ต้องไปนั่งไล่สาย control เหมือนรถรุ่นเก่าๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ตัวสลับ control ตัวนี้สลับได้เลยนะครับนี่นะก็เป็นข้อดีนะ สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในหัวเก๋งกันนิดนึงนะครับ นี่นะภายในก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะโครงหลังคาไม่มีฉีกขาดนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะฮะ นี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยระบบแอร์การทำความเย็นของเขาเนี่ยก็มาเย็นปกติพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่นะฮะ แอร์เย็นปกติพร้อมใช้งานนะมาเดี๋ยวเรามาลองขับคร่าวๆนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมบอกก่อนนะฮะจะไม่มีการกดตัวนะครับเพราะว่าพวกรถแม่เหล็กแบบนี้เนี่ยนะฮะการกดตัวเนี่ยไม่ค่อยใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจานแม่เหล็กเขาเสียนะฮะ นี่นะก็เดี๋ยวจะลองคร่าวๆนะฮะ นี่นะครับลองให้ดูคร่าวๆนะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ นี่นะฮะกวักบูมนะฮะความไวเนี่ยก็ปกตินะครับนี่นะฮะ นี่นะครับสวิงซ้ายขวานะฮะใช้งานได้ปกติหมดนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูตัวเดินกันนิดนึงนะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ ซ้ายนะครับ ดึงกลับนะครับ ข้างขวานะครับ ก็ถือว่าสู้แรงปกตินะครับตัวนี้นะครับปั๊มตัวเดินเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้แรงดีปกติเลยนะครับอันนี้เป็นรอบต่ำสุดนะที่ผมลองให้ดูนะครับเป็นรอบต่ำสุดนะครับก็ถือว่าปั๊มตัวเดินเนี่ยทำงานได้แรงดีปกตินะครับแล้วก็ระบบต่างๆของเขาเนี่ยขึ้นลงนะฮะความหงายตัวจานแม่เหล็กหรือว่าสวิงเนี่ยก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะพวกระบบแม่เหล็กอะไรของเขาเนี่ยที่ร้านก็ได้ทำการ test ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับนี่นะอันนี้ก็จะเป็นการ test คร่าวๆนะครับของเจ้าตัว SK210 LCD Mark 6 คันนี้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากจะลองดูคลิปนะฮะการทำงานละเอียดละเอียดของเขานะครับรวมไปถึงการลองขับ test ระบบแม่เหล็กนะฮะระบบดูดแม่เหล็กของเขาเนี่ยนะฮะก็สามารถ add ไลน์ผมมาเลยนะฮะหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะครับตามเบอร์โทรจะขึ้นตรงนี้ได้บนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับคลิปที่ได้บอกไปนะฮะว่าเป็นคลิปการ test การใช้งานของเขาเนี่ยนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะ เจ้าตัว SK210LCD Mark 6 คันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะสีสันเนี่ยเดิมทั้งคันเลยนะครับสวยเดิมทั้งคันเลยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัวรถแม่เหล็กนะฮะ KOBELCO SK210 LCD Mark 6 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ